สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่ขึ้นฮอดสุขุสุขคนครับ
สวัสดีจ้า สาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องครับนึ่งปลาสูตรสมุนไพรครับ พร้อมแก้วบักกอกครับพี่น้องโอ้
แก้วบกกอก
โหมามาพี่น้องมา โอ้พอดีคำเลยพี่น้องครับมาเนี่ย
แตงไม่ได้ฝัน
กัดกินรส
ลวกดอกแค่เอาว่าแม่น หยุ่งนะพี่น้อง มีหน่วยมีหมากพร้อมเด้ หมากแค่อ่อน กินไหนจ้าแซ่บ
เดี๋ยวเลย แก้วบักกอก
จำถึงบ่ เดี๋ยว
ได้แล้ว
หืม ตุ๋นลงไปก็ได้ตัวหนึ่งปลา ไว้นี่เนาะพี่น้อง ลองบกกล้วย อืมปลา ตัวใหญ่นี่มีสามตัว ตัวน้อยๆพอดีข้ามนี่ หลายตัว อันนี้ปลาลงตรงจ้ะ ตัวใหญ่ ตัวน้อยนี่ปลาลงหลุม ตรงเขาเป่งเป่งน้ำออก เกี่ยวเขา
ส่วนพอดีครับ มะกอก
แซ่บเนาะ
มา
ประกอบต้น ของอ่ะ เนื้อของไทย
อืม
เออพอเอียบเดี๋ยวพอดีบ่
เฮ้ย
เอียบบ้านเฮาเอิ้นนั่นเอียบเด้อพี่น้อง ภาษา นั่นเพิ่นเอิ้นนั่น มัก แซ่บอีหลี
บรรยายไว้
อันนี้บักทั่วปี ปาก อืม มันแก่จัง <laughs> ทั่วก็ได้ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สมองสุบอน ช่วงนี้ก็สิเริ่มหนาว เริ่มลมเริ่มหนาว บางหม่องก็สิมีฝนจ้ะ ตากข้าวตากน้ำ มันยากอยู่เด้เนาะ เฮ็ดนาปีนี้เนาะ ช่วงมันท่มแรงครับที่แต่ที่แรก ขึ้นมาตกมากอะ
ช่วงฝน
ว่าแม่นนั่นช่วงช่วงอยากให้มันมีน้ำมีฝนมันก็บ่มีแหม
ช่วงเก็บเกี่ยวผัดมีน้ำ
เฮ็ดยาก แม่น เห็ดก็ออกอยู่หมดปีพี่น้อง
อืมมาสา
ข้าอยู่อัน อิหยังก็ว่าหั่น
บัวลอยป่ะ
โว้ยว่าหั่นแหม
เอา
เข้าแม่กีนะเข้าแม่กีมาว่าหั่น เห็ดออกพี่น้องเห็ดละโงกเริ่มออกอีก พี่น้องไปเบิ่งเด้ออยู่โคก ลักออกอยู่เด้เห็ด เห็ดละโงกออกก็สิเริ่มเป็นเห็ดอื่นออกอีกนะ
เริ่มต้นไหม
ไปมื้อนี้นี่ได้เลยมื้อมื้อวานมื้อเนี่ย กับมื้อนี้ บ้านเฮานี่ เพิ่นไปนี่โคกแถวๆนี่ ก็ได้ ผู้ตากเขาก็สิ ยากแน่ช่วงนี้ ทางอุดรเพิ่นโอ้ย น้ำนะฝนตก น้ำเสอะเขาลงน้ำมันหู้ทอหู้หยังมาพี่น้อง
ตรงประดังเลย
เป็นจะเรียกตนเพิ่นอยู่เด้ มันยากคัก เขา อย่างนั้นก็ห้องผาด่างนะแต่พี่น้องยังสิตุ่มง่ายอยู่มันเปียกก็สิค่าผาด่างอยู่
นั่น
แต่ว่าคันว่างไว้เลยเห็นมันก็ไหลไปตามน้ำฝนตกแห้ง เอาบ่ทัน
ไม่ใช่ไรกับมัดประดังไว้ทางไข่แบบ
งาน มันบ่ได้ไหลไปลง
น้ำทอ
น้ำท่อเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้กันก็ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ มาชวนกัน ตากเขาน้ำถนนคือกันพี่น้อง บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ให้ตากเด้อ
นิดหน่อยก็ให้อภัยกัน
แม่น เพิ่นให้ตากอยู่ บ้านเรามันบ่มีปัญหากันดอก มันสิมีแต่ ถนนคนถนนนั่นรถผ่านหลายๆนะ ใส่รถใส่ถนนก็ระวังเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
บอกเขาเป็นห่วง ตาเขาฟังนั่น ไม่อยากตากก็ไปลงสียัง ไปตากเดินกว้าง เข้าไปตากอีก
มา ครับ
คือว่าล่ะเฮาเฮ็ดนาเฮาก็
คนเฮามันบ่คือกัน
เฮาเฮ็ดนาเฮาก็ หวังสิ ขายได้กำไร
อืม
หวังได้อยู่ได้กินไปซั่นละบ้านเฮา
บ่ได้ดอกกำไร
เอาขึ้นเอาขึ้นเล้า ก็นั่นล่ะมันบ่ได้ดอกบ่ถึง เฮาเฮ็ดนาเฮาก็ หวังขายข้าวพี่น้อง หวังไว้ถ้ากินเท่านั้นล่ะ จำเป็นก็ได้ขาย
โอ้ ใช่ครับ <coughs> นึ่งปลาสูตรสมุนไพร
สมุนไพรอัน กำกึ่งโบราณ กับผักกะแยง <laughs> เจ้าบกอก
ต้มแห้ง จำแก้วยกขึ้นสูงเอาไว้มันจะเข้าตากัน เออเสร็จแล้วอ่ะผักครับไว้มา นี่หมอตะเกียงพูด
ตีความฝันให้ข่อยได้ฟัง
อันแนว
มันขึ้นกับฝันว่ากล้วยสุกบักหลายเขี้ยนึง
ไปกำกล้วยน้ำบ่ ไปกำบ่ นั่นบ่ไอ้ตี้
ว่าได้กำ
เสือ
แลนหับเขี้ยกล้วยฮะ ไปเขี้ยยังไง
นั่นสั่นแล้ว
บางเขี้ยนกกระจอ
อืม นั่นได้กรรมกับฝันที่เป็นจริงอ่ะ
เพิ่นว่ามีกล้วยอัน กล้วยเอียงก็อันมันว่าใหญ่ๆยาวๆนะ
กล้วยพะโล้
กล้วยหอมอ่ะ มียาวๆไหมพี่น้อง
โอ้ มันก็ปากพี่น้องครับแซ่บ นัว สุดยอดเลย เอาง่ายๆก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบนึงครับพี่น้องบู้ทรงผมมันคือแสกลางคือหยังเขาเนี่ย ลมแห้งครับขอขอบคุณขอบคุณอีกรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมื้อนี้นึ่งปลาสูตรสมุนไพรใส่ผักกระแยงน้ำลูกดอกผักแค่โอ้โห
ทรงผม แซ่บ
บรรยายบ่ได้ต้องสัมผัสด้วยตัวเองครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า